ว่า
ไอ้บุ๋มมาติ
มามากินข้าวแลงกินข้าวแลง
ไอ้บุ๋มจังได้ปอไอ้บุ๋มตัว
ว่าว่า
ปาด
หัวหล่น
ใส่กองข้าวกูอยู่ใส่บ่เนี่ย
เห็นหัวหล่นมันบกบุ่มว่ะ
ฮะ
เออ
พุ่นเด้พุ่นเด้น้อยๆพุ่นนะ
อันนี้แม่นบ่
จะ
บ่ตัวน้อยพุ่นตัวน้อยพุ่นเด้
อะไรนั่งไปบ่
บ่กองข้าวกูมาแต่บ้านแหม
อย่ามาอย่ามาฟิวจะไปนั่งไงเส้น
กินน้ำกาแฟบ่ได้ปะ
อ่ะกิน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 ข้าวบัดนี้
กินน้ำอ่ะเอาจกให้โอ้ยกินนี่มันเบิดนี่คือ
จังว่ากับเขามันหลายไป
โอ้ยน้ำกินมันหลายอย่าง จักสิกินอันใด
เนี่ยมันกินนี่
หนึ่งเห็ดกะแซ่บแซ่บ
กินให้มันครบเด้อ
แก้วเห็ดใส่แมงดากะแซ่บ
เด้อตำหุงอยู่เด้อตำหุงอ่ะ มีหลายอย่างนี่มัน
อืม
มันต้องแบ่งกับมึงต้องมาสิถึงมัน
อืม
เยอะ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 
เอาจานมาเด้อ
พามันใหญ่เนาะสุด
นี่นี่เอาเปิดแผงใส่นี่ไว้
เออนะใหญ่ถึงบอกแขนยาวๆเด้อ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งดูกูชิมตำบักหุ่งดู
มันมันจับบ่ขาด นี่มันหนา
อืม
ตำถาดของแท้ได้เนี่ยไม่ได้ถาดเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
ขาดขาด
ป้
อืมแก้วกะ
เนี่ยเยอะ
าผู้ใดฝานตอนบักหุ่ง
แซ่บป้าจน
โอ้ย
เอาเอา
กิน
โอ้เห็ดกะแซ่บ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแซ่บบ่
ชิมเบิ่งเอออีหล่าชิมเลย
ซ่อนนะ
หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด เฮ็ดไข่เนาะเฮ็ดไข่เฮ็ดแดง
เห็ดไข่เห็ดกอ
เออมันกินบัก
นี่แหละ
เห็ดหาดมีเห็ดหาด
พริก
เจ้ยท้องกลางมันนี่แหละ
อืม แบ่งปลามาทั้งพี่เนี่ย แบ่งเอาเด้อปลาน่ะเด้อ
กินต้น
มาเคยเห็นนี่แหละ
อ่ะกิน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 เฮา อืม
จับกำหุ่ง
กิน กับเห็ด
ล้างเลยนะ กาดมันคู่เนาะ
มีจานบ่บ่
ก็มีหนึ่งปลาคอ
เป็นหยัง
บ่ให้พ่อสอนกินเนี่ย
เอาไปเลย
พ่อสอนไปกินปลานิ้นได้ว่างั้น
อืม
เอาเอาโปรดเอาโปรดจากอะไร
เอออันยายเห็นว่าหนึ่งปลาให้พวกเรากิน
หนึ่งปลานิ้น
เอา ยังไม่ไง
มือยาวอยู่โอ้มือมือ
หึ
หนึ่งปลา
มือยาวเนาะ
หนึ่งเฮ็ด
ก้ม บูมยาวยาว
หนึ่งเฮ็ด
บูมยาวยาว มือนะบูมยาว เยี่ยว
เป็นหยังลูก
มันเว้าหยังก็บ่ต้องไปเครียดให้มันดอกยายเจ้าบ่มีสิทธิ์เครียดดอก
ผู้ใด
<coughs> ลูกชายเรา มันเป็นคือบักกะฟิว
ช่าง คือมัน
อืมเป็นคือบักกะฟิวนี่
อืม
มันจะเครียดหยังมันเครียดหยังบ่เป็น
นี่
มันเอา ตะกี้มันเป็นจังซี่บ่แต่น้อยๆนั่น
บ่มีมา
อ่ะ
มันฟังบ่ได้ดอก
จังมือ แค่แค่คิดว่าเทท่าคือ ความคิด
ก็เว้ากันนั่นล่ะว่าโอ้
อืม
ก็สร้างมันเถาะให้มันเป็นสีสันบักโต้งว่า
อืม อืม
ทีละคน
อืม ครับ แซ่บบ่
แต่ว่ามันบ่ฮู้ดอกสิไปฮอดไสดอก
โอ้จะกินอีหยังแหน่ปะเนี่ย
หาเขาเบื่อ
อืมก็ จบเกมนี่หรอก
ปลา ก็แล้วแต่มันแล้วแล้วแต่
คันมันบ่
มันเอาบ่ไหลไว้กับ
สนใจคัน
บอกมันตัว
คันมันบ่คิดนะ คันบ่คิดมันจบเกมอยู่
บ่คิดบ่คิด บ่คิดบ่คิดมันบ่คิดหยังดอกเบิ่งแล้ว
ส่วนบักบวบ
จบเกมจบเกมจบ
เพราะว่าหมู่ฟ้าวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันยังเลาะโรงงาน
จบ
พากันอนามัยหมู่บ้าน
เนาะ เบิ่ง
ทำความสะอาดถนนเส้นทาง เออ เออให้มาหลายก่อนมาหลายก่อน อ้าว อนามัยหมู่บ้านล่ะเด้อนี่เด้อ อ่ะทำความสะอาด ถนนหนทางให้มัน ปะแปนดอกเนาะ ตามันต้นเอียงก็ขึ้นคักแถในหน้านี่
ต้นไอ้
ป๊าด
โง่หิน โง่หิน
เอาผู้ใดเฮ็ดอยู่นี่ช่วงนี้
เอ่อปออ้อย ขายคืนแล้วเด้
เอา
ซื้อคืนแล้ว
ผู้อื่นเขามาเฮ็ดคือยังมีเขาอยู่เหรอ
จัก
เอาเจ้าเฮ็ดคือบ่มีเขาจักเที่ย
ไทยโคราชคือกันแต่คือมีหยาบ่ดิ
ป๊าดหญ้าแหมเดี๋ยวจะได้เสียเอาได้เขานี่
เอาเขาฉีดยาดิ
เอาเอาท่าจาน
ฮะ
มาขอใส่คอกัน
ฉีดยาแล้ว ฉีดยาเพิ่งฉีดยากำลังตาย
ตาเพิ่นแฮงเล็งเป้านึงไปถึกเป้านึง
ลงไปพุ่นไหมเนี่ย
เออ
เออ
ว่ายังสิไข้แน่อยู่
เออถ่ายลงไปสั่นยังใครแน่อยู่
มามามา โอ้มีแต่กระเทินกระเทิน เออ มีแต่กระเทินอย่างเดียว มันเป็นกระเป๋านี้
<laughs>